ครับคลิปต่อนะครับมาดูถั่วเขียวเนาะ ถั่วเขียวทับกับเทากองบินนี่ครับแม่แจ้แม่นี้ นี่แม่แจ้นะครับกำลังไข่แล้ว อันนี้ถั่วเขียวเป็นเยียเขียวนะครับโคตรไซง่อน เนื้อหนังดี ผิวพรรณดีไม่ได้แต่งไม่ได้กาดน้ำไม่ได้ลูบครับ แจ้แจ้นะครับหัวน่าจะสวยสวยน่าดูครับชุดนี้ ไปดูชุดข้ออื่นครับเดี๋ยวยาว ห้องนี้เป็น โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูให้เขาก่อนครับ ห้องนี้เป็นไอ้แม่ นี่ครับแม่เฉาก๊วย นี่ครับ เฉาก๊วยบวกแดงครับนี่กำลังไข่อาหารให้กินแล้ว เฉาก๊วยบวกแดงมีตัวเดียวครับของนี้ เฉาก๊วยบวกแดง ใกล้จะฟักแล้ว แล้วก็มาดูใต้เล้าเนาะ ใต้เล้านี่เป็นถั่วเขียวนะครับ ถั่วเขียว ถั่วเขียว ครับลูกถั่วเขียว นี่ นู่นครับนู่น ลูกสวยครับ นี่ถั่วเขียวบวกกับไอ เทากองบินนะครับแม่เขาจะมีตั้งนะส่วนมากเทากองบินจะมีตั้ง มีตั้งมีเหนียงมีงอนเทากองบิน ไอ้นี่จะเป็น ไอ้นี่จะเป็นลูกของพญานาคพญานาคบวกแม่เก่งครับ เป็นคอกลับเนาะ พญานาคบวกแม่เก่งนะครับ เดี๋ยวมาดูคอกต่อไปครับ เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆฮะ อันนี้คอกไก่เก่าเนาะแรกๆเลยครับผมทำตรงนี้เป็นไผ่หญ้านะครับแต่ตอนนี้เป็นหลังกระสี ข้างหลังก็เป็นรั้วนะครับ รั้วที่ผมทำ จะทำคอกไก่ไปนะครับทางนั้น ยังไม่ทำเลยตรงนี้ก็ทำคอกไก่ได้ครับแต่ยังไม่ทำ พาพี่ๆเพื่อนๆมาดูหลังบ้านนะครับ นี่ครับปลูกต้นไม้ นี่ครับ นี่ครับ ยาวขึ้นไปตรงนู้นเลยนะครับขึ้นไปคอกทางนี้เลย นี่ครับหลังบ้านเนาะ นี่ครับ นี่ครับเป็นคอกไก่ครับทางนี้ มีโพนเดี๋ยวผมพามาดูไก่ ทางนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะครับ ห้องเก็บของด้วย ผมก็มานอนตรงนี้ครับบางทีก็นอนตรงนี้ ตรงนี้ก็มี อ๋อไม่รู้เห็นไหมครับที่นอนนะครับ นี่ตู้ฟักไข่นะครับเลี้ยงปลากัดผมเลี้ยงปลากัดนะครับตอนนี้ นี่ครับพอปลากัดนี่ตู้ฟักไข่ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องตู้ฟักไข่นะอันนี้ปลากัดนะครับ นี่ อยู่บ้านก็แบบนี้นะครับนี่ปล่อยนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นลูกของ ซื้อมากับไอ้พอแอปนะครับตัวนี้เป็นลูกของไอ้หักเหล็กบวกเปาบุญจิ้น โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปยาวครับ